นี่ไง เขาแบบว่าชอนฟิวของเฮียนพก แล้วพี่อ่ะพอหลังจากที่พี่ไปเช่าชุดมาเพื่อที่จะเปิดอีกชุดหนึ่งแล้วก็กลับมาเปลี่ยนชุด ไม่ได้ใส่ค่ะ
ลุกวันนี้นะฮะ
สุดยอดคู่รักหมอลำแห่งยุค บอยศิริชัย แอนอรดี
เป็นต้นแสดงที่ทอดยามแลงอยากอ่อนสอนใจน้องนี้คำมองคิดถึงคำวอนวาจาของอาย
ถ้าโมขอพักเนี่ยเราได้ฟังโม นะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม
พี่ก๊อฟฝากบอกว่าพี่ก๊อฟโสดนะคะโอเค ค่ะ
ไปเรียนต้องการว่าเกี่ยวกับซีปีมันนี่มือนี่หรอ ยินดีเอาหนัก
ควร
ถึงแน่นอนเฮ็ดถึง
ควรที่จะรู้ตัวตัวเองด้วย
เออ
หมายถึงตัวเองนะคะ
ถ้าชอบคนหน้าตาดีไปที่อื่นนะครับครับชอบคนหน้าตาดีที่นี่นะฮะ
โอ้
พี่บอย
ถ้าสเปคอื่น
ที่หนูเสียงคนที่อยากมีผัวใหม่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูสนับสนุน
ทำไมฮะ
ว่า
มันหมายถึงความสุขของทุกๆคนในค่ำคืนนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ำคืนนี้นี่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะผ่านไปเป็นอีกใหม่
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ว่าเราจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับผม
ได้ตั้งใจมาเที่ยวหลายคนมาให้กำลังใจลืมมันทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไร ก็ตามแต่ ถ้าหนูเชื่อว่ามันชีวิตทุกคนมันมีอ่ะ
มันมีแบบครับ
มันมีเออ
มันต้องมีช่วงเวลา
แต่ว่าบางทีมันมันต้องลืมไปบ้างลืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
อะไร
แค่นั้นเอง
อะไร
โอ้
อะไร
โอ้ยเขาก็บอกตำรวจว่าเนี่ยอะไร
เราไปทายมา
เรามาน่ะ
ตั้งไหน
เราเรามาน่ะผมจะอธิบายตรงนั้น
เออ เออว่าดู
เลิกนั่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า หัวก็เลยก็พร้อมกัน
เออ
หัวก็หันหลังให้หน้ามาอาบสกิดแล้วก็สกิดว่าเข็ด นี่เรามาอยู่นี่
อันห้านังมือสู้ประสงค์ไหนยังอยู่ขึ้นกันเลย
เอาแต่ผู้เมียอีกสนะ
นอนด้วยกันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัว
เขาก็อาบเขาก็อาบเลยเนาะ จะไม่อาบให้นะ
ตีสามตีสี่สิบห้าลุกขึ้นมาสู่กันนี่ก็บ่ไหวนี่ อีหลีขอร้อง
มันมีผู้หนึ่งอยู่นี่
ไม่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 
ไปใส่หลายออก
อย่ากลัวมันมันมันพูดเกินไปมันก็ไม่ดีพี่
อ่า
พูดมันไม่มีใครอยากรู้หรอก
มาอยู่ผู้ใดมา
ก็อยู่หน้าเวทีนี่แหละส่วนมากเออส่วนมากที่อยากรู้
เออ นะครับผม
ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามนะคะเสียงแฟนคลับแอนออดีหน่อยได้ไหมคะ
อ่าฮะ เอาขึ้นนะครับเอาขึ้นนะ
แฟนคลับน้องบอยมีไหมครับ เอาน้องบอยเนี่ยไปดิ
ข้างบนนี่คือแฟนคลับใครคะ
ขอเสียงแฟนคลับรถถังจิตเมืองนนท์หน่อยเร็ว
เออ
ในวันนี้ที่มาเนี่ย
คนไม่ไหล
ไม่มีแค่แฟนคลับเอบีนะแฟนคลับน้องเพชรน้องบอยมาเยอะ
ครับผม ใช่
อ๋อ ไม่แพ้พ่อกับแม่เลย
ขอบคุณที่รักและก็สนับสนุน ตัวน้อยๆของเรานะคะช่วยกันพัฒนา
ครับผม
อยากเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
ขอดูท่าเต้นน้องเพชรน้องพลอยหน่อยได้ไหม
แล้วก็ มา
ไหนลองดูจะเต้นได้ไหมลูกเต้นขนาดนั้น
ท่าเต้นลูกสาว
ไม่ใช่ เวลาเขาดีใจเขาจะ
โอ้ย
คุณเป็นคุณเป็นอะไรก่อนไม่ได้สอน
ลูกคบมือพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่คบมือลูกไม่เห็นคือกันแค่
ก็งงเหมือนกันว่าไปเห็นมาจากไหนถึงทำได้
โอ๊ยพอแล้ว
เออ
อยากจะร้องเพลง
สวยวันสวยคืนนะครับ
ไหนเราจะขอวันเกิด